มลพิษทางอากาศเนี่ยมี ผลกระทบต่อการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศนะครับ แล้วก็มีผลต่อ สุขภาพ ทั้งในภาพรวมนะครับโดยสาธารณะเลยนะกับ รายบุคคลนะครับ เนื่องจาก การเพิ่มขึ้นของ morbidity แล้วก็ mortality นะครับโหศัพท์แบบศัพท์ยากมากผมไปไฮไลท์ตรงนี้ซะแล้วนะไอ้ mortality morbidity แต่พูดตรงนี้เลยแล้วกันนะครับ อืม อ่ะเดี๋ยวเอาภาษาอังกฤษก่อนนะ impact เนี่ย มีผลกระทบต่ออะไรเงี้ยนะครับมีผลกระทบต่ออะไรเนี่ยเขาใช้ on กับ on นะเวลาผมถอดความผมก็เล็งหาคำว่า on นี่แหละ มลพิษทางอากาศมีผลต่ออะไรบ้างหนึ่งคือต่อ climate change นะครับสองคือต่อสุขภาพ ซึ่งสุขภาพนี้ก็เป็นสุขภาพในภาพรวมนะในเชิงสาธารณะเลยในสังคมโดยรวมกับ สุขภาพของรายบุคคลนะครับ due to ก็แปลว่าเนื่องจากแปลว่า because นะครับ เนื่องจากการเพิ่มขึ้นของอะไรนะครับ morbidity กับ mortality mortal เนี่ยหมายถึง หมายถึงความตายนะครับ mortal ส่วน morbidity เนี่ยหมายถึงการแบบความเจ็บไข้ได้ป่วยนะครับนั้นก็เนื่องจาก เราเห็นว่ามันมีผลกระทบอ่ะเพราะว่าเราสังเกตได้จากเนี่ยอัตราการตายที่เพิ่มขึ้นกับอัตราการเจ็บไข้ได้ป่วยที่มันเพิ่มขึ้นนะครับ อืม คำว่า mortal อ่ะเราเคยเห็นเกมใช่ไหมหรือว่าหนังเรื่อง Mortal Kombat อ่ะก็คือสู้กันถึงตายอ่ะประมาณเนี้ย แล้วคำตรงข้ามของมันก็เป็น immortal เนาะ immortal ก็แปลว่าอมตะนะครับ ก็คือไม่ตาย คำว่า mortal เนี่ยเออจริงๆมันก็จำง่ายเหมือนกันนะเพราะว่าภาษามันตรงกันนะ mortal กับมะตะนี่มันก็หมายถึงตายใช่ไหม immortal ก็อะมะตะก็คือไม่ตายนะ อ่ะไปต่อนะครับ ทีนี้ พอเราไปสำรวจทบทวนนะครับ เรื่องของผลกระทบของ ผลกระทบของมลพิษทางอากาศเนี่ยนะ ที่มีต่อสภาพแวดล้อมแล้วก็สุขภาพเนี่ยนะ ผู้เขียนนะครับอันนี้เขาคงพูดถึงบทความบทความหนึ่งนะผู้เขียนของบทความบทความหนึ่งเนี่ยก็ชี้ให้เห็นว่า พี เอ็ม นะครับตัว อะไรนะอนุภาคขนาดเล็กกับฝุ่นนะครับ particulate matter เนี่ย หรือ พี เอ็ม เนี่ยเนาะจะเป็น พี เอ็ม สิบ หรือ พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับสิบไมครอนหรือ สองจุดห้า ไมครอนเนี่ย เอ่อเดี๋ยวนะ ในการในในบทความหนึ่งที่เขาไปทบทวนเรื่องผลกระทบของ มลพิษทางอากาศที่มีต่อสภาพแวดล้อมกับสุขภาพเนี่ยนะเขาชี้ให้เห็นว่า อนุภาคนะครับ พี เอ็ม ทั้งหลายโอโซนนะครับ กลุ่มก๊าซไนโตรเจนออกไซด์ทั้งหลายกลุ่มก๊าซ ไม่ใช่กลุ่มก๊าซอันนี้เขาชี้เลยเป็นซัลเฟอร์ไดออกไซด์นะครับ สารอินทรีย์ระเหยง่ายนะครับ วี โอ ซี นะครับ ไดออกซินนะครับ polycyclic aromatic compound อันนี้ก็เป็นพวกสารที่มีกลิ่นนะ aromatic นะครับ ซึ่งจริงๆตรงนี้มันก็คือคือกันนะ แล้วก็ คาร์บอนมอนอกไซด์ โลหะหนักนะครับเช่นตะกั่วเนี่ย มันเป็น มลพิษทางอากาศซึ่งอันตราย ต่อมนุษย์นะครับเขาก็ประกาศว่าเนี่ยไอ้กลุ่มเหล่านี้แหละครับที่พูดไปทั้งหมดเนี่ยเป็นอันตรายต่อมนุษย์นะครับ อันนี้โรคที่ สำคัญสำคัญนะครับโรคที่เด่นๆนะนะที่ มีสาเหตุมาจาก มลพิษพวกนี้เนี่ยนะครับ ก็ได้แก่อะไรบ้างนะครับ ได้แก่ความเจ็บป่วยทางด้านระบบทางเดินหายใจนะครับ เช่น chronic obstructive pulmonary disease อ่าผมไม่รู้มันคืออะไรแต่ว่าแปลตามศัพท์นะ pulmonary นี่ก็อะไรที่เกี่ยวข้องกับทางเดินหายใจอะไรเงี้ยนะครับ chronic ก็หมายถึงเรื้อรังนะครับ chronic นี่มันมีรากศัพท์เกี่ยวกับเรื่องเวลาเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะกลับมาที่คำนี้นะ อ่าก็คือเป็นโรคเกี่ยวกับทางเดินหายใจติดขัดนะ obstructive นะ obstruction obstructive หมายถึงกีดขวางกีดกันขัดขวางอะไรนะ ก็แปลว่าเป็นโรคที่แบบประมาณว่าทางเดินหายใจมันขัดอะไรเงี้ยแบบเรื้อรังนะครับ asthma นี่ก็ หอบหืดนะครับ bronchiolitis อันนี้น่าจะเป็นอะไรที่เกี่ยวกับหลอดลมไม่แน่ใจเป็นพวกหลอดลมอักเสบหรือเปล่านะครับ แล้วก็มะเร็งปอดนะครับ cardiovascular ก็หมายถึงโรคที่เกี่ยวกับหัวใจและหลอดเลือดนะครับ แล้วก็ มีเรื่อง central nervous system ก็เป็นระบบประสาทส่วนกลางนะครับที่มัน dysfunction ที่มันแบบทำงานไม่ ไม่สมบูรณ์นะทำงานบกพร่องเนี่ยนะครับ แล้วก็มีโรคที่เกี่ยวกับผิวหนังโอ้พวกมลพิษพวกนั้นก็สร้าง โรคภัยไข้เจ็บเหล่านี้ขึ้นมานะครับ แทรกศัพท์นิดนึงนะครับ chronic เนี่ยที่แปลว่าเรื้อรังเนี่ยจริงๆก็ รากศัพท์มันเกี่ยวกับเรื่องเวลานะเราจะเห็นคำที่มี chron chron ตัวนี้เต็มไปหมดเลย เอาที่คุ้นๆนะ เอ่อเราเคยดู เรารู้จักนิทานหรือหนังเรื่อง The Chronicles of Narnia อะไรแบบนี้ใช่ไหม Chronicle นี่ใช่ไหมสะกดอย่างนี้ไหม The Chronicle Chronicle ก็หมายถึงแบบเรื่องราวที่เรียงตามลำดับเวลาอะไรแบบนั้นนะ The Chronicles นะครับ ชื่อหนังสือพิมพ์เขาก็เอาคำว่า Chronicle ไปตั้งชื่อเป็นชื่อหนังสือพิมพ์ก็เยอะแยะนะครับ อีกคำหนึ่งที่เราเห็นบ่อยๆคำว่า sync อ่ะ sync อ่ะ sync เนี่ยมาจากคำว่า synchronize อย่างเงี้ยเนาะ synchronize แปลว่าตั้งเวลาให้ตรงกัน sync แปลว่า same ใช่ไหมแปลว่าเหมือนกัน chron นี่แปลว่าเวลาเนาะ synchronize ก็หมายถึงตั้งเวลาให้ตรงกันนะใช่ไหมเราดูในหนังพวกจารกรรมเนี่ยนะพวกหรือว่าโจรกรรมเนี่ยนะพอเขาจะแยกย้ายกันไปทำหน้าที่ตัวเองเขาก็ตั้งเวลาให้ตรงกันก่อนเดี๋ยวอีกสองนาทีไปเจอกันที่นั่นที่นี่อะไรเงี้ยนะครับเนี่ยเรียกว่า synchronize ตั้งเวลาให้ตรงกับเวลามาตรฐานเราก็เรียก synchronize เหมือนกันเนาะอ่ะนี่ก็จะเป็นรากศัพท์ว่าคำว่า chron chron นี่มันก็มาจากเวลานะครับอัน chronic ก็เลยแปลว่าเรื้อรังก็คือแบบเป็นต่อเนื่องเป็นเวลายาวนานอะไรแบบนี้นะครับ